สวัสดีครับ มาพบกับโจรกระจอกอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เหรียญมีแค่ 1,600 นะครับ ดูได้แค่ตาเดียวนะครับ จริงๆ ก็อยากให้ดูทั้งสองตานะครับ แต่ว่าเหรียญไม่มีจริงๆนะครับ ตานี้ก็เป็นมาตรฐานยกหางนะครับ มาพบกับกองโจรนะ ก็ดูไว้เป็นแนวนะครับ คู่แข่งก็เก่งนะครับ เก่งมากนะครับ ผมเคยเจออาจารย์ท่านนี้แล้ว2 ครั้งนะครับ ก็เป็น2 ครั้งที่เสมอกันนะฮะ แต่ว่ารอบนี้อาจารย์น่าจะเดินพลาดนะครับ ก็รูปนี้ยังสูสีกันอยู่นะครับ รูปนี้เสมอนะครับ เนี่ย เขาต่อมาแบบนี้นี่คือยังเป็นรูปเสมอนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> รูปนี้ก็คือยังเป็นรูปเสมออยู่นะครับ แต่ว่าความคุ้นชินก็คือเราเดินประจำนะครับ เราจะรู้ว่าตรงไหน เดินได้ตรงไหนเดินไม่ได้ แต่ว่าอาจารย์เขาเดินนานๆครั้งนะครับ เนี่ยเจอนานๆครั้งอาจารย์จะต้องคิดเยอะคิดนานนะครับ ตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยพอปลายกระดานเนี่ยเราจะคุ้นเราจะเก่งเพราะว่าเราเดินประจำแต่ว่าอาจารย์เดินนานๆครั้งนะครับ ก็ดูกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ยังเสมอสูสีนะครับ แล้วก็ตาที่ดีที่สุดตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ก็เดินตรงกลางก่อนตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ ให้ไปเดินเนี่ยลูกหมากฮอตของเขานี่เดินตรงไหนก็ได้นะครับ สายกลางไว้ก่อนนะครับ พอเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้นะครับ เราขึ้นหมายเลข13นี่ให้เดินไปรอที่11นะครับ ถ้าไปเดินไปรอที่อื่นนี่ โอกาสแพ้สูงนะครับ ตรงนี้ต้องรอที่11อย่างเดียวนะครับ พอผมต่อคึบปุ๊บอาจารย์ก็ต่อไปหมายเลข17ก็จะเสมอนะครับ แต่ถ้าไปรอที่อื่นนี่โอกาสแพ้สูงมากนะครับแบบนี้คือแพ้นะครับ เพราะว่าผมจะขึ้นฮอต2ตัวนะครับ จะกันกันไม่อยู่นะครับ เนี่ยผมจะกักไว้2ตัวอย่างนี้นะครับ นี่จริงๆต้องไปรอหมายเลข11นะครับ อย่างนี้ก็แพ้นะครับ เพราะว่าอาจารย์เดินไม่ได้นะครับอันนี้อาจารย์ก็ยอมแพ้ไปนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นี่ จังหวะนี้นะครับเนี่ยจังหวะนี้นี่คือเดินตรงกลางก่อนก็ได้นะครับ เดินไป22ก่อนก็ได้ไล่ออกไปนะครับ แต่ว่าเบี้ยอย่าออกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า เนี่ยฝ่ายคว่ำนี่เตรียมจะเข้าฮอตอยู่นะครับ ถ้าออกปุ๊บจะเข้าฮอต2ตัวเลยนะครับ แล้วเบี้ยตรงกลางลอยอยู่อย่างนั้นก็ไม่น่าปลอดภัยนะครับ มาดูกันนะครับเนี่ย ตรงนี้ให้ไปรอที่11เลยนะครับ เอาเบี้ยไปรอที่11เลยนะครับ แล้วจะเสมอนะครับ เพราะว่าไอ้ หมายเลข12เราก็เข้าฮอตไม่ได้เราต้องต่ออย่างเดียว พอต่อปุ๊บก็จะเป็น22นะครับ ก็คือ14ไป17นะครับ กินไปตกหมายเลข7แล้วก็ ฝ่ายหงายก็จะกิน2ต่อ2-2นะครับ ก็จะเสมอกันไปนะครับ แต่ว่าอาจารย์เขาไม่ค่อยคุ้นชินเลยครับ เราเดินประจำเรารู้ แต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะว่า คือไม่ใช่อาจารย์ไม่รู้นะ แต่ว่าคือด้วยเวลามันจำกัด แล้วก็ หมากกองโจรเราเดินประจำแต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่รูปนี้ อาจารย์ก็เลยแบบตัดสินใจพลาดนะครับ ออกเบี้ยออกมาอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะออก 14 หรือว่า 15 นี่ผมจะขึ้นฮอตทันทีนะครับ และอาจารย์จะลำบากเนี่ยจะลำบากเลยนะครับ ออกเบี้ยมาไม่ว่าออกหมายเลข 14 หรือว่าหมายเลข 10 นี่ห้ามออกนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ออกไปแล้วนะครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้อาจารย์ไปรอที่ 18 ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อาจารย์ขึ้นฮอตก็เสียฟรี1ลูกนะครับ ผมก็ไล่กินเลยนะครับ ก็กักไว้2ตัวอย่างนี้นะครับ อาจารย์แก้ไม่ทันแล้วตอนนี้ ก็คือโดนมัดมือชกนะครับ ตอนนี้ใส่นวมข้างคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่ใส่นวมนี่เสียเปรียบเลยนะครับ เนี่ยฝั่งเราเนี่ย เขาเรียกว่ามีอาวุธครบมือแล้วของเขานี่ทำได้แค่กันนะฮะ ก็แพ้ไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้พวกเราได้เล่นนะครับ เพราะว่าหมากกองโจรจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งนะหมากฮอตผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าหมากอาศัยว่าหมากกองโจรนี่เราเดินประจำเรารู้จุดผิดพลาดไอ้ที่แพ้ประจำประจำก็เราก็เอามาถอดเอามาแก้ใหม่นะครับแก้มือแก้ไม้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อาศัยว่าเราเดินประจำเราก็รู้เส้นทางนะครับแต่ว่าเขาเดินมานานๆครั้งนี่ เขาก็งงๆอยู่เนาะไปไหนต่อดีแต่ เรารู้นะครับจุดผิดพลาดของเราเรารู้นะครับ เรียกรู้เรารู้เขานะครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ